ค่อยๆ โอ้ เก่งแท้ พูดน่ะ พูดน่ะมาบัดนี้อุ้ยเก่งเก่งแท้ ว้าย จ้า ขึ้นมาเร็วเหรอให้ยายขึ้นเหรอคะ ดูดู <laughs> พี่พลอยขึ้นไม่กล้าขึ้นตรงนั้นอ้าวฮึด ฮึดดูฮึด แม่กางเกงใส่มาใหม่ๆฮึด <laughs> ให้ยายขึ้นตรงนี้เหรอคะ ให้ยายขึ้นตรงนี้เหรอคะไหนดูก่อนฮึบ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ โอ้ยเก่งมาก ฮะ ให้ยายลงตรงนี้อีกเหรอ โอ้ยเนาะ มันให้เล่นน้ำจุกอันทุกแนว อีกหน่อยนี่ นะนะ จ้ะ หนึ่งสองจ้ำเก่งแล้ว เก่งทุกอย่างจ๋าอะไรลูกตรงไหน เอาอันลองทำให้ยายดูก่อน อู้ ดอู้ เจ็บไหม เออยายเป่าให้พ่วงหาย หายแล้ว สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะเอา มายายใส่ให้ใหม่มา มาให้ยายใส่ให้เร็วเร็วเร็วตุ้มมานี่ยายใส่ให้มา เร็วเร็วเร็วเดินมา เดินมาเดินมา มาข้างนี้เออไม่ใช่ข้างนี้ข้างนี้ ข้างนี้ข้างนี้ โอเคได้ละ โอ้ไปเหยียบอะไรมาเนี่ย ไปขึ้นฝั่งโน้นไปขึ้นฝั่งโน้นไป เล่นทุกอย่าง สวัสดีครับพี่น้องพี่น้องพี่น้องจ๋า ฮะไม่เอาไม่ถอดถอดยายไม่ให้เล่นนะ ไม่เอา ฟังยายหน่อยฟังยายก่อนถ้าไม่ฟังยาย จะขอโทษไหม ขอโทษจ้า เวลายายบอก ห้ามถอดก็คือไม่ต้องถอดถ้าใครถอดยายไม่ให้เล่นนะคะยายพากลับเลย เข้าใจไหม เข้าใจเข้าใจก็อย่าถอดต้องใส่ค่ะไม่งั้นหนอนจะเข้าเนี่ยหนอนจะเข้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย คุณหมอจะเอาไปผ่าตัดเลยมาใส่ให้เรียบร้อยก่อนรองเท้าเนี่ย ยายก็นึกว่าจะไม่ได้พามาตรงนี้ก็เลยไม่ได้ใส่รองเท้าไอ้นั่นให้ ค่ะนี่แหละ ใส่ได้อยู่ เอารักกันรักกันโอ้รักเอ้ย น่ารักมาก โอ้ยไปขึ้นทางพุ่นตะลูกอย่ามาขึ้นทางนี้ยายบ่ทันได้อาบน้ำเด้พี่น้อง มีแต่หลานอาบ พากันนอนหลับ อันนี้เขาตื่นแล้วเนี่ยอาบน้ำให้เขา ไปพามาขี่เล่น ยายก็สิได้เมียอาบน้ำเขาสินอนอีกรอบนึงนี่ ยายกับแปลง มาหอดเมื่อคืนไปเล่นน้ำทะเลมากะ
อาจารย์
หอดบ้านว่ามันแกล้งโคโล
อาจารย์พี่มาอาจารย์พี่มาเร็ว
จ้าจ้าจ้า
อาจารย์พี่มา
เออโอ้ยให้ยายไปเล่นน้ำอ่ะ
น
โอุ่
น
เดี๋ยวยายตั้งกล้องไปแป๊บหนึ่ง ยายตั้งกล้องไปก่อนเด้อ เอ้ยเนาะ ไอ้มันอยากให้เฮาเล่นน้ำ จ้าจ้าจ้า เดี๋ยวยายหาหม่องตั้งกล้องไว้ก่อน โอ้ดู
มากินกัน
เดี๋ยวสิไปอยู่ห่วยโอ้ยถ้ามันเขียวจ้า
เอ้า
จ้าห่วย จ้าห่วยรู้จักบ่จ้าห่วยเดี๋ยว
นี่จ้า
นี่จ้าละ ไหน นี่จ้า
บินมา
บินมา เอากล้องหลังตัวนี้ กล้องหน้าอยู่นี่เออนี่จังสิเห็นเฮาไป
จ้าพี่มา
จ้าจ้า เออเดี๋ยวสิไปอยู่สิไปอยู่ แป๊บหนึ่ง คอยตั้งกล้องก่อน เออไป ขึ้นทางที่ก็ย้ายมาขึ้นทางที่เห็นไหมไม่คือต้องขึ้นทางนี้ถ้าขึ้นตรงนี้รองเท้ามันจะหลุด หนูต้องไปขึ้นฝั่งโน้นเลยเข้าใจไหมคะมาตามยายมา จ้าจ้าจ้า ตามไปนู่นไปลงฝั่งโน้นลงฝั่งโน้นฝั่ง จ้า โอ้ยยายไม่ชอบฝั่งนี้มันน่ากลัวยายไปฝั่งนี้ดีกว่า มาเยี่ยวมาเยี่ยว มาเยี่ยว <laughs>
แจน
จ๋าโอ้ยายสิตก
ดีนะ
จับดีๆนะ